มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เออน้องก็พูดจ้า
ว่าไงจ๊ะ
น้องพูดรู้ไหมจ้าว่าหลอดนี้เนี่ยไม่ใช่หลอดธรรมดานะ
อุ๊ยเป็นหลอดอะไรอะคะ
อ้าวก็หลอดเธอตะรักรักเธอตลอดไงจ๊ะ
เอาอีกเอาอีก
ใจกลางเมืองเนี่ยยังมีตึกแต่ใจความรู้สึกเนี่ยพี่มีแต่น้องข้าวโพดนะจ๊ะ
ในห้องน้องอะมีจิ้งจกแต่ในนรกมีแต่พี่คิมนะจ๊ะ
เฮ้ย พี่ขอดูนิ้วหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้นิ้วอะไรคะ
อ่ะนิ้วนั้นโซของน้องนั้นโซคิว
เอาอีกเอาอีก
เอาออกเอาออก
เอาอะไรออกอ่ะ
เอาแกออกไปอ่ะ ก็มุกเขาหมดแล้วอุ้ยแต่มุกพี่นี่หมดแต่ว่าความรู้สึกที่หมดจดของพี่เนี่ยไม่เคยหมดไปจากตัวน้องเลยนะจ๊ะ
ถึงความรักของพี่คิมเนี่ยจะไม่มีวันหมดแต่ตอนนี้หนูแอบปวดตะค่ะ
เฮ้ยอุ้ย
ขอโทษด้วยจ้ะพี่
ไม่เป็นไรนะพี่เนี่ย
น่ารัก
น้ำหอมกลิ่นตด
อะไรก็หอมหมด
อุ้ยลูกค้ามาเดี๋ยวไปต้อนรับลูกค้าก่อนนะคะ โอ้ย สวัสดีค่ะ กาแฟพันธ์ไทยยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดี วันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำบ้างอะ
กาแฟพันธ์ไทยเวลาเป็นไทยเวลาพันธ์ไทยของเราตอนนี้มี3เมนูใหม่สุดจี๊ดเลยค่ะชื่อเมนูว่ามะม่วงเบาสงขลาค่ะ
และยังมีอีกนะคะ
ค่ะ
มะม่วงเบาปั่นมะม่วงเบากาแฟแล้วก็มะม่วงเบาซ่าค่ะ
โอ้ วันนี้รู้สึก เปรี้ยวปากงั้นขอ มะม่วงเบากาแฟก็แล้วกัน
อุ๊ยได้เลยค่ะรับรองว่าคุณลูกค้าจะอร่อยจังหู้แน่นอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอร่อยพร้อมกันทั่วประเทศได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 ตุลาคมนี้ที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยทุกสาขาและบริการ Delivery ถึงบ้านด้วยนะคะ
โอ้แบบนี้ต้องรีบจัดแล้วอะ
อ๋อ
รีบทำสิเธออะ
อ๋อ
คือวันนี้เนี่ยพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาจีบน้องเดียวนะ แต่พี่อยากให้น้องเห็นพี่สักทีอ่ะพี่จีบน้องมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะเห็นความรู้สึกที่จริงใจของพี่สักทีอะจ๊ะ
คือข้าวโพดไม่ชอบคนเจ้าชู้อะค่ะ
สมน้ำหน้า
นี่คุณ
อะไร
คุณพูดถึงใครอ่ะสมหน้า
ฉันพูดถึงเพื่อนในเฟซฉันอย่าถ้าร้อนตัวอะไรอ่ะ
จังหวะพอดิบพอดี
ลันลาโอ้ยตาย
เจ๊ช้อปปิ้ง
น้องบอลตายแล้วนี่เจ๊ไปช็อปย่างมา
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งตอนแรกว่าจะไปซื้อแล้วกลับไปมาเปลี่ยนใจขโมยแล้วกลับดีกว่า นั่งก่อนนั่งก่อนไอ้ ไม่บอกเจ๊ว่าจะมาหาเจ๊หรอเจ๊นานไหมเนี่ยรู้ เจ๊ก็คิดถึงม่อนเช่นเดียวกัน แหม อนาคตเราต้องได้แต่งงานกันอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยเจ๊
อะไร
เนียนเลยเขามาหาข้าวโพดจ้า
คือเจ๊ครับ
ครับ เอ้ยนั่นไง นั่นไง โอ๊ยวันหนึ่งอะ ม่อนก็ต้องเห็นความดีในตัวเจ๊
คือ ความดีของเจ๊เนี่ยคิมศรัทธามาโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็ คิมมีเรื่องที่ อยากจะขอเจ๊จากหัวใจคิมครับ
นี่ไงแล้ว
คิมขอ
อะไร
น้องข้าวโพดออกไปดูหนังกัน2 ต่อ 2ได้ไหมจ๊ะ
ดีสิมึงก็จะได้จับมือกันโอ๊ยอะไรวะ ไม่ได้ขอเจ๊เหรอ
ข้าวโพดครับ
จะชวนข้าวโพดไปดูหนังเหรอ
ครับ
ดูเรื่องอะไร
ดูหนังรักครับที่มีแบบมีความแบบ จูจีดูดีอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อเรื่องอะไรจะไปดูต้องรู้ชื่อเรื่อง
มนรักอียิปต์ครับ
ลักษณะจะไม่ได้คิดมา หนังรัก
หนังรักครับ
เสียใจด้วยพอดีว่าที่ร้านเนี่ยงานมันเยอะมากเลยข้าวโพดไปไม่ได้แต่เจ๊ไปได้
อ้าวโอ๊ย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 เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
วันๆไม่มีอะไรทำมานั่งแขวะชาวบ้านอยู่เนี่ย พูดถึงฉันเหรอ
ฉันพูดถึงน้ำมะม่วงเบากาแฟจะเจ๊มันอร่อยมากเจ๊เนี่ยร้อนตัวตลอดเวลาเลยนะคะ
ก็จังหวะมันได้ก็คิดว่าพูดถึงฉัน
ไม่ค่ะไม่ได้พูดถึงเธอเลยค่ะ
นิสัยอย่างนี้ไม่น่าอยู่รอดมาถึงอายุป่านนี้เนาะ
อุ้ย
นี่น่าโดนลุมตบตั้งแต่ม.3 แล้ว
โดนมาแล้วค่ะแต่ไม่ตาย
โยกนั่งเฉยๆ
โดนมาแล้ว
ไม่เอาจะแม่มันไป
ไม่ได้จริงเหรอ
ถ้าไปก็ต้องไปกับเจ๊
เอาเจ๊อะไรกันเนี่ย
เจ๊อยากดูมนต์รักอียิปต์อะ
ข้าวโพด
คิดได้แค่นี้
ไม่เผื่อกันเลย
เอาด้วยได้ไหม
มาแล้วเว้ย มาแล้วมา มาละวาสิ
มาละวา
อะไรเนี่ยใหม่นะใหม่นะ มาละเว้ย
มาละวา
มาแต่ของเขา
มาละวา
ของเราไม่มาดิ
ของเราไม่มา
ใหม่นะ มาแต่ของเขา
ของเราไม่มา
หุย หาโห
ใครมีมะกรูดไม่มี
เอ้า
ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาว
ก็ไม่บอกเราจะเอามะกรูดเดี๋ยวกูไปซื้อให้
เฮ้ยไม่ได้จะเอามะกรูดหมายความว่าให้ต่อเพลงกันใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาวโอเค
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ดีมาก ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกมะนาว
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดี
จ้า
เดี๋ยว
ตายแล้วนี่ขบวนทอดกฐินที่ไหนเนี่ย
ผมยกขันหมากมาสู่ขอน้องข้าวโพดครับ
เดี๋ยวถ้าไม่คล่องเดี๋ยวเสาร์นี้ไปนอนบ้านพี่
นี่
ฝึกมุกให้เขา
ถ้าเขาไปหนูไปด้วยได้ไหม
เสนอหน้า ไม่ต้องไปแล้วกินบ้านเลย
น้องข้าวโพดจ๋าพี่มาขอจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว นี่คุณสายเปย์ คุณเอาต้นกล้วยของคุณกลับไปเลยนะ
เฮ้ย
นี่ผมกำลังจีบน้องอยู่คุณจะมาขัดมาแซงคิวอย่างนี้ไม่ได้นะเข้าใจเปล่า
รู้ได้ยังไงว่าเนี่ยเป็นของผมคุณเอาไปเลยไม่ใช่ของผม
เฮ้ย ยังไงก็ไม่ได้ที่นี่เนี่ยผมมาก่อนคนมาก่อนก็ต้องมีสิทธิ์จีบก่อนคุณเอากลับไป
ได้งั้นผมเก็บเอง
มานี่มานี่มานี่
คุณไม่หลบแล้ว
เดี๋ยวเจ๊ดูให้เอง
โอ้ยจ๊ะโอ้ยมันอันตรายขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่หลบอ่ะ
ยังไงผมก็ไม่ยอมหรอก
ของอย่างเงี้ยใครดีใครได้น้องข้าวโพดจ๋าเชิญทางนี้เลยจ้า
เฮ้ยน้องข้าวโพดอย่านะ
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้
เอาแล้ว
พอดี
อุ้ย
พี่อยากจะขอจ้ะ
ขอแต่งงานนะคะ
ขอให้ช่วยดูหน่อยว่าแท้หรือเปล่า
อะไรเนี่ย
มันแท้อยู่แล้วจ้ะ
ตลกตัวนี้
แต่มาขอแต่งงานครับ
ป้าแล้วพี่สายเปย์ มันจะแบบ อ้าว หนูเขิน
โอ้โหที่หน้าตาดีไม่ดีสักคนที่นี่
พี่สายเปย์พี่จะมาขอหนูง่ายๆอย่างนี้ได้ไงคะหนูอ่ะก็มีแพ้มีนะ
มีพ่อมีแม่
พี่พูดอย่างเงี้ย แต่งค่ะ
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยยังไงอ่ะเดี๋ยว
ครับ
แบบนี้เนี่ยผมยอมรับไม่ได้นะครับ
ผู้หญิงมันไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใบนี้ไม่ได้มีใหญ่ข้าวโพดคนเดียวนะ
ใครคนอ่ะ
จะมาแย่งทำไมเนี่ยยืนแห้งอย่างนี้ทำไมไม่จีบบ้าง
นี่ไงทำมาแพงด้วยทำไมไม่สนใจ
ไปยืนไอ้คนที่เราเอามาในรถไปเคลียร์ก่อน
อุ้ย
เฮ้ยพาไปไหนวะ
เอายังไงก็ช่างอ่ะคุณเก็บของคุณไป
เดี๋ยว
มาคุณมาซัดกับผมก่อน
ลงกันไม่ได้ฮะผมคิดออกแล้ว
ยังไง
มันต้องมีเกมตัดสิน
ยังไงอ่ะ
เกมนี้คือเกมเป่ายิงฉุบใครชนะได้น้องข้าวโพดไปเลย
ได้
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ยังยิงยาว
เฮ้ยไปไหนไปไหน
เดินกลับบล็อกตัวเอง
อ๋อ
จำได้ไหมว่าตอนซ้อมมายืนคนละฝั่ง
นี่จำ
ยังจะมาขัดอีกนี่คนถูกต้องเนี่ย
จำ blocking เก่งซะด้วยตัวนี้
โถไอ้ blocking นะตอนงัดข้อ
เอ้า
กลับมา
จำผิดนี่หว่าคุณคิม
โต๊ะยังไม่มาเลยคิม
ขยันพูดซะด้วย
มันต้องฉุบฝั่งนี้ก่อน
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมก็ได้เสียความมั่นใจหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
เอาละครับพร้อมแล้วครับเป่ายิงฉุบนะครับใครชนะได้น้องข้าวโพดไปพร้อมแล้วยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงชุบ ยิงชุบยิงชุบยิงชุบยิงโอ้ย ไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างวะ
ออกอะไรได้บ้างอ่ะ
ก็ค้อนกรรไกรกระดาษอะไรก็ออกไปเถอะ
ค้อนกรรไกรกระดาษโอเค
ผู้แพ้ผู้ชนะบ้าง
ได้
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ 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 ยิงโอ้ย นี่ออกอย่างอื่นเลยออกจากค้อนกรรไกรกระดาษ
อ้าวก็เมื่อกี้สั่งว่าอะไรอ่ะ
ค้อนกรรไกรกระดาษ
ก็ออกตามไม่มีเปลี่ยนเลย
กลับไปซะไป
แล้วใครจะรู้แพ้รู้ชนะได้ยังไง
ปิดตาเลยดีกว่า ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เฮ้ยอย่างนี้ผมชนะ
อะไรอ่ะ
ชนะเพราะว่า
ก็ความรักนั้นมันชนะทุกอย่างยังไงเรา
คุณน่ะแพ้ไปเลย
อ้าว
คุณน่ะโกง
มันยังไงอะความรักไง
เขามีแต่ออกค้อนกรรไกรกระดาษคุณไปออกอะไรเนี่ย
เฮ้ย
แพ้ฟาวตกรอบไปเลย
เฮ้ยไม่เอา
น้องข้าวโพดเป็นของผม
ไม่ ผมยังไม่ยอมหรอกความรักเนี่ยมันต้องมีอุปสรรคเยอะเพราะงั้นมีเกมไหมผมขอแก้ตัว
ยอมไหมแก้ตัวได้ไหม
ได้ผมพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมนะ
พร้อม
เกมต่อไปงัดข้อดีกว่า อุปกรณ์นะครับ เจ๊ไม่แข็งเอ้ย
ตอนไปแข็งแรงเลยนะเจ๊
เจ๊ได้ไป2 จิบแล้วเจ๊
มาแล้ว
โอ้ย วน3 รอบแล้วก็เผาได้เลย
งัดข้อ
งัดข้อโชว์พละกำลัง
ผมบอกเลยว่าแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่
อะไรวะ
พูดเหนือ
โชว์เหนือเปล่า
5 4 3 2
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
ไม่ทันแล้วครับ มาผมพร้อมเจอได้ตลอด
งั้นข้อนะครับ ห้ามโกงกันนะครับศอกติดโต๊ะนะครับ
มา
เคช่วยจับด้วยช่วยจับ
ช่วยกันหน่อยนะครับดูให้ดีนะครับพร้อมครับ
ครับ
ใครชนะได้น้องข้าวโพดไปครอบครองครับพร้อมแล้วนับ1 2และ3ไป
โอ้นี่เขาฟิตเนสตลอดคนนี้
เบา
เฮ้ยชิวเลยว่ะ
ง่ายเลยนี่ผมไม่ออกแรงเนี่ย
หัวหน้าคิมสู้ๆหัวหน้าคิม
เฮ้ย
โอ้ยเกือบแล้วเฮ้ย ถ้าแพ้เกมนี้นี่แพ้เลยนะครับ
สบายเลยไม่ออกแรงเลย อะไร แม่ดีจริง แล้วเขาอย่างนี้เขาโกงผมปะเนี่ยมันอยู่ดีมัน
ไม่รู้พี่ผมมี VTR นี่เต็มไปหมดเลยเมื่อกี้
VAR VTR อะไรอะ VTR ไปดูอะไรล่ะ
ฟุตบอล
นั่นแหละนะมีภาพย้อนหลังดูได้ผมชนะแล้วเมื่อกี้ผมกดเขาแล้วเพราะงั้นผมต้องได้น้องข้าวโพดไปครอบครอง
เฮ้ยไม่ได้ยังไม่ได้ครับ อย่างนี้ถือว่าเสมอกัน1-1ต้องตัดสินด้วยเกมสุดท้ายครับจะดูว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะ เกมนี้ครับผมจะตีถาดขึ้นบนล่างบนล่างแบบนี้นะครับให้คุณได้หลบถ้าคุณหลบได้แสดงว่าคุณมีไหวพริบที่ดี
อ๋อไหวพริบที่ดีก็ต้องแบบว่าเป็นคนฉลาดคู่กับน้องข้าวโพดได้เฮ้ยมาครับ
กู้น้องข้าวโพดได้เลย
คู่ไอ้คุณฟังไม่ดีคุณไปดู VR ย้อนหลังได้
อ๋อ อำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ให้โอกาสเขาดิ
อำนี้อำหน่อยก็ไม่ได้
นี่
ขอโทษครับเจ๊
เป็นไง เป็นไง
โอ้ยแล้วจับเจ๊โยนเลย
โอ้รับทั้งตัวกลัวดราม่าเลยเนี่ย
ตบบนตบล่างตบบนตบล่าง
ตบบนตบล่างตบบนตบล่าง
พร้อมนะครับ หลบให้ดีนะครับ1 2 3เฮ้ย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  ไวมากเลย
ขอเสียงตบมือเลยครับ
ง่าย บนล่างบนล่างง่ายนิดเดียวแพ้โธ่
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
1 2 3เอ้า
บน บนล่างเดี๋ยว เลยอ่ะ ตอนซ้อมเบากว่านี้นะ แต่ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้ผมอาจจะหลบผิดไปบนก่อนแล้วลงล่างไงแต่รอบนี้ผมล่างก่อนแล้วขึ้นบน
ได้
จังหวะอาจจะไม่ได้
ได้ครับ
มา
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
1 2 3เอ้า
ไม่ได้เป็นที่จังหวะแล้ว
แล้วเป็นที่อะไรอ่ะ
เป็นที่ นี่จะเลิกนับถือนะจุ๊บจิ๊บ ปั้นน้องฮาปั้นน้องฮา
หาอยู่แล้วหาอยู่แล้ว
ยังไงเนี่ย
นี่ผมยืนแอคอยู่นี่รอประกาศผลเลยคณะกรรมการ
และผู้ชนะได้แก่
ผมเนี่ยโดนตีขนาดเนี้ย
คุณคิมมอนครับ
จ้าน้องจ๋า เฮ้ยผมขอยืมแหวนคุณได้ไหม
เอาไปไม่เป็นไรของปลอม
อ้าว
อ้าว
มาจ้าน้องพ่อจ๋า
ทุกคนคะ ข้าวโพดอยากจะบอกว่า ข้าวโพดมีคนที่รักอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วให้เราแข่งกันทำไมอะ
คือ ข้าวโพดอะ อยากจะดูแลเขาคนนั้น เขาดูเป็นคนที่อบอุ่น เมตตา อยากจะช่วยเหลือ
ออกมา
ไม่ใช่
เดินสโลซะด้วย
โอ้โห
เจ๊เอาสถานบุบเลยอ่ะ
มันยังไงกันจ๊น้องข้าวโพด
อุตส่าห์บิ้วเนี่ยเขาคนนั้นนะคะ มือเขานุ่ม เท้าเขานิ่ม ท่าเต้นของเขาเนี่ยมันบาดใจบาดใจเหลือเกิน
บอกพี่ไปหน่อยดิเลยนะ ว่าคนคนนั้นคือใคร
เขาคนนั้น ก็คือ เฟิร์สปาร์คค่ะ
เฮ้ย
นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะมือเขาอะนุ่มนิ่มจริงๆเลย ไหนดูสิท่าเต้น
อะไรวะนี่เขา
ช่วง PT Smiley Corner
บัมบาดีบาดีบัมบัมบาดี funny for you บาดีบา
โอ้ยพอดีกว่าเจ๊ว่าเจ๊หัวช้า ซ้อมเต้นตั้งนานแล้วไม่ได้สักทีแล้วเหนื่อยคอแห้งหมดแล้วด้วย
โอ้ทำไมอะ
กำลังสนุกเลย
เอางี้เจ๊คอแห้งอยากกินน้ำฝึกไปเลยดีกว่า present เลยเมนูมะม่วงเบาที่เข้าใหม่มา
ได้เลยเวลาเป็นไทยเวลาพันไทยตอนนี้นะคะเราเปิดตัวเมนูใหม่3เมนูสุดจี๊ดเลยค่ะชื่อเมนูว่ามะม่วงเบาสงขลาค่ะเมนูแรกนะคะมะม่วงเบาปั่นค่ะเนื้อมะม่วงเบาเนี่ยนะคะปั่น blend กับเกล็ดน้ำแข็งค่ะเปรี้ยวอมหวานสดชื่นโดนใจค่ะเพิ่มความเข้มข้นด้วยเนื้อมะม่วงชิ้นแบบเต็มเต็มให้ความฟินคูณ2ไปเลยค่ะ
อธิบายดีน้ำลายไหลตามเลยเมนูต่อไปเธอ ไม่ต้องถาม
นึกไงนึกก่อนนะเจ๊
พูดเลย
มะม่วงเบากาแฟค่ะมะม่วงเบาเปรี้ยวๆหวานๆประสานความหอมเข้มของกาแฟพันธุ์ไทยนะคะบวกกับโซดาสดชื่นค่ะพร้อมกับชิ้นมะม่วงเบากรอบอร่อยเคี้ยวเพลินนะคะสดชื่นค่ะอุ้ยเด็ดไม่เบาเลยค่ะ
โอ้เลิศมากเมนูสุดท้าย
ได้เลยค่ะเจ๊เมนูที่3นะคะมะม่วงเบาซ่าค่ะอร่อยลงตัวสุดๆเลยนะคะกับมะม่วงเบาเปรี้ยวนิดหวานหน่อยค่ะผนวกความซ่า sparkling แบบ peak peak top ด้วยมะม่วงเบาชิ้นแบบเป้งๆเลยค่ะอร่อยแรงชื่นใจสุดๆค่ะ
จึ้งมากเรื่องไม่ถูกแล้วอ่ะปิดท้าย ไม่ต้องข
ขำอารมณ์ดีนะคะ ได้เลยค่ะเจ๊ขาบอกไว้เลยนะคะว่าร้อยจังหู้กันทั่วประเทศได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 ตุลาคมนี้ค่ะ สามารถนะคะไปซื้อได้เลยค่ะที่ร้านพันธ์ไทยทุกสาขาแล้วก็บริการเดลิเวอรี่จัดส่งถึงบ้านเลยค่ะ
เลิศทั้งคู่เลยได้อยู่ทำงานต่อ
ขอบคุณค่ะ
ไปเลือกให้เจ๊เมนูหนึ่งเจ๊ขอแห้ง
ได้ค่ะ
ขำ
อารมณ์ดีไง
นี่อยู่เพื่อนเจ๊แล้วเดี๋ยวค่อยเต้นใหม่
ได้เจ๊
เอ้าน้าพวง
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรอ่ะดูเหนื่อยมาเลย
โอ้โหหอบปะเนี่ยที่หลังหอบไม่ไหวว่าจะหิ้วแล้วเนี่ย
ใส่ถุงด้วยอะไร เป็นอะไรมา
ก็ไปวิ่งมาราธอนการกุศลที่มหาลัยมา
ตายแล้วรุ่นนี้ยังเรียนมหาลัยเหรอรุ่นนี้ต้องเรียนมหาแล้ว
มหาวิทยาลัย
มหา
เอ้ยนี่มันของลูกสาว
อ๋อมหาลัยลูกสาว
ช่วยลูกสาวทำความดี
อันนี้น่าชื่นชมทำความดีรูปแบบไหนก็ดีหมดแหละ
พูดถึงทำความดีเมื่อเช้าหนูก็ทำความดีมาค่ะหนูเก็บกระเป๋าตังค์ได้ค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะนี่หนูเปิดดูในกระเป๋ามีเงินตั้ง 20,000 ค่ะ แต่ว่าเจ้าของเขาตามมาเจอค่ะเห็นว่าเป็นเด็กอายุประมาณ 6-7 ขวบค่ะ
เฮ้ย เด็กพกเงินเยอะขนาดนั้นสงสัยพ่อแม่รวยแน่
อุ้ยแล้วเขาให้หนูมา 5,000 เป็นสินน้ำใจค่ะ
โอ้ดีดีนะเด็กแค่นี้มีน้ำใจด้วย
แต่ว่าหนูปฏิเสธไปค่ะไม่อยากได้เงินน้องเขา
เฮ้ยนี่โง่หรือคิดอะไรอยู่เนี่ยเด็กให้ตั้ง 5,000 แล้วไม่เอา
หนูเอามาหนูไม่รู้จะใช้ยังไงอะค่ะเงินประเทศไหนก็ไม่รู้มีแต่รูปโดเรมอนเต็มไปหมดเลยอะ
ก็นั่งทำบัญชีไปใช้อะเดี๋ยวนะโอ้ยแบงค์ปาโม่
โอ้ยเงินเด็กเล่นของฉันของจริงเลย 30,000 รัดด้วยหนังยาง
เหรอ
เจ้าของทำร่วง
ตายแล้ว
นี่ยังตามหาเจ้าของอยู่จะคืนให้เขา
จะคืนเงิน
จะคืนหนังยางให้เขา
อ้าว
เนี่ย ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของฮะ
นี่หนังยางแล้วเงินอยู่ไหน
เงินต้องใส่หาย ตั้งแต่ก่อนหน้าที่ฉันจะไปเจอแล้วล่ะ
เอาเมื่อกี้เล่าบอกเห็นเงินมัดหนังยาง
ก็มัดหนังยางมันก็ต้อง 30,000 อยู่แล้วล่ะ
รู้ได้ไงว่ามัดหนังยางมีเงิน 30,000
เอ้ยจะมาซักอะไรนักหนาแล้ว
มีพี่เลนแล้วเนี่ย
พี่งู
อันนี้คุณนัดแควนพันเท จะตุคามใช่ไหมคะเนี่ย
ถั่วต้มนะครับ
ดูได้หน่อย
ครับ โอ้โห
พระกระเด็นกระดอน
นี่นอกจากจะมีพระร่วงด้วยนี่
ใช่
เนี่ยร่วงกระเด็นไปนู่นเลย
ไปทอดพระป่ากับเพื่อนครับ
ครับ
ในรถทัวร์ครับรถบัสครับ80ที่นั่งครับ
ลุงไม่ได้ไป
ไม่ใช่มุกที่ไปกลับไปเอาพระไม่ใช่ครับลุงผมนี่นั่งหน้าคู่กับคนขับครับ
อย่าเผลอนะลุงลุงอย่าเผลอนะ
เจอคนดูรู้มากอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรคุณต่อไป